พี่น้องจ๋า นี่พามาใส่มองปลาซิวค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะค่ะ อีสานเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โคนค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของอีสานเนาะค่ะ นี่เป็นคนกาฬสินธุ์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ากาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเพิ่นว่าป่ากุมบอนคือแขดอกแกงหางค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
อันนี้ไม่ต้องไปชื่อแล้ว
มาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ อันนี้คือปลาซิวค่ะใหม่ๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฟังเสียงพิณม่วนๆไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ค่ะ ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ยังดิ้นนองๆแดงๆอยู่เนี่ยนี่ น้องอยู่หน้าเนาะค่ะอยู่หน้าหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อ่าอยู่หน้าหน้า เนี่ยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ในน้ำมีป่าในนามีเขาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวให้เบิ่งปลาซิวนะคะบัดนี้นี่สิให้เบิ่งหน่อไม้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคือหาเอาแต่นำอันข้างห้วยที่อัน เฮาอันใส่ด่างปลาซิวเนาะ เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้นี่ใส่น้ำแข็งใส่กล่องโฟมไว้เนาะจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆสะอ่อนนำบ่ค่ะ เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันนี้คือเอาแบบชิวๆ <laughs>
อ๋อ
โอ้ยขึ้นฮอดบุญบั้งไฟได้จ้ะเนาะ คันว่ามีโรคโควิดนี่ก็คือสิมีบุญบั้งไฟเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้สั้นในเพิ่นลงพื้นเนาะ ไล่ปลาซิวแล้วแล้วนี่สิพาไปสอนหวกต่อค่ะ เดี๋ยวมาแกงสู่ปลากินก่อนเนาะค่ะ ฝนมาเนาะค่ะปลาก็มีกบเขียดเนาะค่ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้คือวานเขาแล้วนะ มาจ้ามามาเป็นเขยเมืองกาฬสินธุ์
อ่า
<laughs> มาเป็นเขยเมืองกาฬสินธุ์จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่ทันได้เอาขึ้นมาอีกด่างหนึ่งจ้ะ พี่น้องจ๋านี่พามาหักหน่อไม้ค่ะ เหี่ยวเนาะจ้ะหลายมันเหี่ยวขึ้นพี่นะ แม่เราอันบ่ได้หักเนาะค่ะเนาะ นี่นี่เฮ็ดหักว่าหั่นถ่ายให้เบิ่ง ยาวหมดแล้วนี่จะหักเขา นี่เราบ่เอาเราปล่อยไว้มันละ เหี่ยวขึ้น ต้องมาตัดออกอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเอามีดมาถางออก อืม เสียงหักกบแก๊บกบแก๊บ หน่อไม้ไผ่บ่อึดจ้ะบ้านนี้ออกหลายคัก ไปเมื่อวานนี้เอากอเดียวเป็น โอ้ยได้เป็นถุงผ้า วานเป็นซอนแมงดาเนาะค่ะบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซอนแมงดาได้เป็น ห้าสิบกว่าตัว ขึ้นก็ไปไต่แมงกอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หักออกเราต้องตัดเขาออกไม่งั้น นี่แม่เราปล่อยให้มันยาว แต่ว่าเขาบ่เป็นหยังแล้วว่ากำลังออกเลยเยอะแยะนี่น้อยๆแน่ๆนี่ไหมคะ นี่ นี่ไว้ยาวเนาะค่ะไว้เพิ่นยาว งามเลยเด้แหนง นี่ต้องเอามีดมา ต้องเอามีดมาตัดออกแล้วนี่ คือหน่อไม้อันนี้เราต้องอันพ่อแม่พี่น้องจ๋าเราต้องอัน ตัดเพิ่นออกเด้อค่ะให้เหลือหน่อยๆลำค่ะเพิ่นสิแตกดีคัก ปล่อยไว้เพิ่นสิบ่ค่อยอันนี้ปานใด อ่อนอ่อนอ่อน เนี่ยส่ำนี้ก็แกงกินบ่หมดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ปลูกอิหยังก็ได้กินอันนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้สิลงอันนั้น นี่สิลงเห็ดฟางเพราะว่านี่เพาะไอ้นี่อัดเฟืองก้อนไว้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้นี่หยุดงานมาบ้านค่ะมากาฬสินธุ์ ไปค่ะไปเบิ่ง ว่านี่ได้แมงดาหลายบ่ นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ที่ไปเมื่อวานเนาะ ได้อยู่ เออเออ กัดค่อย อันนี้นี่ปิ้งไปแล้วค่ะห้าหกตัวเมื่อคืนนี้ก็เฮ็ดไปแล้ว